ขอเจริญพร หลายท่านคงเคยได้ยินคำที่ว่า อย่าเกลียดปีศาจจนทำให้เรากลายเป็นปีศาจไปเสียเอง คำนี้น่าคิดนะ ก็คือหมายความว่าเรานั่งคิดนอนคิดเกลียดคนชั่วเกลียดคนเลวเกลียดคนไม่ดีเหมือนกับเขาเป็นปีศาจประมาณนี้จนใจของเราเนี่ยกลายเป็นใจแบบคุ้นคิดอาฆาตพยาบาทเลยกลายเป็นปีศาจมาเกิดที่ใจเรา มันก็เลยกลายเป็นความทุกข์ในใจเนี่ยเหมือนกับเป็นปีศาจแล้วก็ใจที่อาฆาตเนี่ยเหมือนกับปีศาจเกิดขึ้นในตัวไปก๊อปปี้ความเป็นคนชั่วมาอยู่ที่เราอีกคนนึง ก็ นึกถึงเห็น การ์ตูนอุลตร้าแมนก็นึกถึงเหตุการณ์ตอนนี้เรื่องของพระพุทธรูปอุลตร้าแมนพระพุทธเจ้าที่วาดกัน แล้วมันก็ดูเหมือนจะไม่จบ แต่กำลังพูดถึงสองตัวนี้ก่อนว่าตัวดีกับตัวร้ายตัวขาวกับตัวดำ พอตัวขาวตัวดำแล้ว ก็นึกถึงว่าเมื่ออุลตร้าแมนตัวดีกลับกลายไปเป็นใจร้ายขึ้นมาในบางจังหวะก็เลยกลายเหมือนกับกลายร่างกายเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายไป ก็เอาสองการ์ตูนสองตัวนี้มาเป็นสื่อในวันนี้ว่า ท่านทั้งหลาย เราถ้าจะใช้การตัดสินว่าไปวาดพระพุทธเจ้าเข้ากับอุลตร้าแมนยกแข้งยกขาถูกไหม ก็อาตมาก็ยังยืนยันคำเดิมว่าขอสงวน นะสงวนไว้เถอะว่าพระพุทธเจ้าต้องนิ่งแต่ไม่ใช่ใช้หลักตัดสินโดยเอาตัวเองเป็นผู้ตัดสินถ้าใช้ตัวเองตัดสินเขาเรียกว่าอัตตาธิปไตย หรือว่าใช้คนส่วนใหญ่ตัดสินว่าเอาศิลปะมันเป็นงานศิลปะมันสามารถแหวกแนวกันได้ นะส่วนใหญ่เขาว่าอย่างนั้นงั้นโลกาธิปไตยเอาคนส่วนใหญ่ของโลกตัดสินก็คงไม่ได้แต่เราจะใช้หลักธรรมาธิปไตยตัดสิน ใช้พระธรรมกับพระวินัยพระพุทธเจ้าตรัสว่าเมื่อพระองค์ปรินิพพานแล้วพระธรรมและพระวินัยนั่นแหละจะเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า เนี่ยท่านทั้งหลายเราก็ลองไปดูว่าในพระวินัยที่พุทธเจ้าตรัสถึงเรื่องของเสขียวัตร กิจข้อวัดปฏิบัติที่บ่งบอกถึงความงดงามสวยงามแห่งวงของพระพุทธเจ้าก็คือหมู่คณะสงฆ์ นะวงของพระพุทธเจ้า ก็คือสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมสายตาสำรวมกิริยาสำรวมแม้นห่มจีวรสวมรองเท้าเดินยืนนั่งสำรวมหมด และถ้าไป วาดพระพุทธเจ้าแบบยกแข้งยกขาอะไรต่างๆก็ขัดกันกับที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้งั้นถ้าเด็กๆที่ไม่มีพื้นฐานเด็กๆก็จะบอกพระพุทธเจ้าพูดอย่างทำอย่างเนาะ คือจริงๆก็ไม่ใช่พระพุทธเจ้าหรอกท่านก็เป็นแค่การวาดพระพุทธรูปแต่เราต้องการสื่อไงคือคนที่เป็นแบบพุทธอนุบาลก็ยังมีอยู่ก็คือมีความเป็นชาวพุทธแบบอนุบาล ก็คือยังจำเป็นที่จะต้องติดอยู่กับรูปลักษณ์ก่อนไหว้พระพุทธเจ้านะไหว้พระพุทธรูปนะแล้วสื่อถึงใจที่สงบ งั้นการสื่อถึงใจที่สงบก็ใช้หลักของเสขียวัตรเนี่ยมาเป็นเครื่องตัดสินนะก็ใช้หลักของธรรมาธิปไตย ดังนี้ถ้าหากว่า นะสังคมจะยังมีเรื่อง คุยกันแล้วก็เชิงทะเลาะกันอาตมาว่าก็จะยิ่งกลายเป็นปีศาจเกิดขึ้นมากในใจของคน ก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวตัดสินแล้วก็จบซะจะได้คุยเรื่องอื่นกันต่อ นะว่าเราทุกคน ล้วนแต่เป็นฮีโร่นะคนกวาดขยะก็เป็นฮีโร่คนล้างห้องน้ำก็เป็นฮีโร่นะล้างห้องน้ำก็เป็นฮีโร่เล็กๆน้อยๆทุกคนล้วนเป็นฮีโร่มีความเก่งเฉพาะตัวแต่ถ้าวันนี้ใจไม่สงบทะเลาะกันความเป็นฮีโร่จะกลายเป็นก๊อปปี้ปีศาจมาอยู่ในตน นะก็พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เกลียดคนชั่ว และรักเฉพาะคนดีไม่ได้สอนให้เกลียดความวุ่นวายและรักความสงบอย่างเดียวอยู่กับความวุ่นวายอยู่กับความสงบอยู่กับคนชั่วอยู่กับคนดีด้วยใจที่เป็นกลางๆและ ประคองสังคมให้อยู่ได้ด้วยสิ่งที่ดีที่มันเป็นโลโก้ที่ชัดๆให้สิ่งที่ดีมีอำนาจในการที่จะควบคุมสิ่งที่ไม่ดีไม่ให้มีอำนาจได้ นะอย่างนี้ก็อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ก็จึงขอเป็นกำลังใจนะในแนวคิดที่ว่า เราจะไม่สร้าง ปีศาจเกิดขึ้นในใจด้วยการเกลียดปีศาจข้างนอกจนมากเกินไปอยู่กับปีศาจอยู่กับความไม่เข้าใจในใจของเราด้วยหลักตัดสินที่เรียกว่าธรรมาธิปไตยใช้ธรรมาธิปไตยตัดสินหลักธรรมหลักธรรมหลักธรรมตัดสินแล้วจะได้ข้อแนวทางที่เดินไปร่วมกันไม่เอาความคิดส่วนตัวไม่เอาความคิดของเฉพาะเรื่องของคนทั้งโลกแต่ถ้าผิดจากหลักธรรมเราจะไม่เอา นั้นพระพุทธเจ้าขอสงวนไว้นะโยมนะพระพุทธรูปนิ่งไว้สำรวมไว้พระพุทธรูปอยู่ในอิริยาบถที่สำรวมเหมาะสมเหมาะควรที่สุดแต่ศิลปะ ก็คิดกันได้ทำกันได้แต่เราขอสงวนกับสิ่งสูงๆไว้ ไม่แตะ ก็จะเป็นการดีก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะโยมนะขอเจริญพร